มีคำถามจากผู้ป่วยท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมาก ทำไมผู้ป่วยต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลด้วย คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันคือกลไก หลักที่กำหนดเลยว่าร่างกายเราอยู่กับโรคต่างๆได้อย่างไร หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับว่าการที่มีภูมิคุ้มกันเยอะๆยิ่งดี แต่จริงๆนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามากเกินไปอาจเกิดการภูมิแพ้หรือเกิดการแพ้ภูมิตัวเอง ระบบภูมิคุ้มกันทำร้ายร่างกายของเราเองก็ได้นะครับ และในขณะเดียวกันถ้าภูมิคุ้มกันต่ำเกินไป ร่างกายก็ไม่มีแรงต้านโรค เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะครับ ร่างกายคนเรานะครับมีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานหลักๆอยู่3ส่วน 1ครับ ภูมิคุ้มกันในลำไส้ ถ้าลำไส้สมดุลมีจุลินทรีย์ที่ดีมากพอก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันกว่า 70% ของร่างกาย 2. ภูมิคุ้มกันในเลือด ถ้าเลือดสะอาดเม็ดเลือดขาวก็สามารถทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคได้เต็มประสิทธิภาพ ภูมิคุ้มกันผนังเซลล์ ถ้าเซลล์แข็งแรงก็ได้รับสารอาหารได้ดี ขับของเสียได้ดี และป้องกันเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าไปทำลายภายในเซลล์ เมื่อทั้ง3ระบบนี้สมดุลกัน ร่างกายของเราก็จะมีพลังในการซ่อมแซมฟื้นฟู และต่อสู้กับโรคได้ดีครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่เราต้องมีภูมิคุ้มกันให้สมดุล มันไม่ใช่แค่ป้องกันโรค แต่ยังช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ผู้ป่วยหลายคนที่ดูแลภูมิคุ้มกันให้สมดุล ก็พบว่าอาการหนักๆเบาลง ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนปกติ และมีความหวังในการฟื้นฟูสุขภาพอีกครั้ง ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นคนปกติ หรือผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคใดๆ ขอให้เริ่มต้นจากการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล เพราะนี่คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของชีวิตเราครับ